Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่รักอีกครั้งนะฮะมาอยู่กับหน่อยเหมือนเดิมนะฮะที่โชว์รูมมาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับก็เมื่อหลายวันที่แล้วจะมีน้องๆท่านหนึ่งนะครับสอบถามเข้ามาแล้วก็ แจ้งมาว่าอยากจะให้พี่หน่อยเนี่ยทำคลิปขึ้นมาในเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นนะครับในรถยนต์ Mazda ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยท่านนั้นเนี่ยใช้รถยนต์ Mazda CX-3 อยู่นะครับแล้วก็พอใช้งานไปก็จะมี คำถามมีข้อสงสัยเกิดขึ้นนะฮะเราก็เลยพยายามที่จะหาเวลาแล้วก็จัดเวลาก็เลยได้เป็นโอกาสในการทำคลิปนี้ขึ้นมา และโมเดลในวันนี้ก็จะเป็น CX-3 นะฮะเป็นรุ่นท็อปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทางน้องแชมป์นะฮะก็จะมารับแล้วน้องแชมป์มาจากอมตะนครจากชลบุรีนะครับคันนี้ก็จะดูหล่อหน่อยดูดุหน่อยเพราะว่าด้านหน้าหน่อยทำการแปลงโฉมนะครับก็อันนี้เป็นกระแสหรือเป็นเทรนด์เพราะว่าทำแล้วรู้สึกว่าด้านหน้ามีความ smart มีความดุดันเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำการ wrap ฟิล์มดำลงไปนะครับก็เป็นดำเงานะครับในส่วนของ Signature Wing ส่วนสเปคฟิล์มคันนี้หน่อยติดเป็น 60% รอบคันนะครับเป็นเกรดเซรามิกนะครับแล้วก็ติดฟิล์มสลูปให้ด้วยนะครับเรียกว่าความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับเวลาเราติดฟิล์ม 60 แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนหรือขับไปใน กลางคืนหรือมืดๆหน่อยเนี่ยแนะนำให้ใช้ความระมัดระวังเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าฟิล์มยิ่งมืดเท่าไหร่ความเป็นส่วนตัวมากเท่าไหร่นะครับก็จะลดทัศนวิสัยหรือมุมมองเนี่ยก็จะลดลงไปด้วย ก่อนที่เราจะไป อัปเดตเรื่องของการใช้งานนะแล้วก็ตอบปัญหาเบื้องต้นเนี่ยเราก็เดิน ดูรอบคันก่อนนะครับปกติแล้วในวันรับรถหน่อยจะพาทางเจ้าของรถหรือว่าทางลูกค้าเนี่ยตรวจรถนะครับเบื้องต้นก็คือการตรวจเรื่องริ้วรอยต่างๆนะครับรอยบุบรอยชนต่างๆว่ามีไหมที่จริงแล้วไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่ารถกว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยเราผ่านขั้นตอนการตรวจสอบหลายฝ่ายด้วยกันนะครับอันนี้เราจะพาชมรอบคันนะครับอันนี้ในส่วนของด้านหน้า เพื่อนๆท่านใดที่เห็นว่าหล่อนะครับ เห็นว่าหล่อนะครับ เห็นว่าสวยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยในการทำคลิปต่อไป ระบบไฟด้านหน้าก็จะเป็น LED นะครับ เป็นระบบไฟเปิดปิดเอง เรียกว่าไฟหน้าออโต้นะครับ มีไฟ daytime ให้ด้วย มีไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์หน้าหลังมาให้แล้วนะครับ นี่คือลายแม็กนะครับ ในรุ่น Comfort เนี่ยจะเป็นแม็กขอบ 18 นะสีของแม็กจะเป็นเหมือน two-tone ด้านนอกเนี่ยจะเป็นเหมือนสีเงินซาติน แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเหมือนกันเมทัลลิกก็คือออกทางรมดำนะครับ มีการติดตั้งระบบแสดงภาพ 360 องศามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับรถส่งมอบหน่อยๆจะมีความระมัดระวังเพิ่มเติมนะฮะตรงประตูเนี่ยนะครับเราจะมีเขาเรียกว่าตัวกันกระแทกนะครับ ติดมาให้ก่อน บั้นท้ายของ CX-3 ก็ดูสปอร์ตนะครับ แม้ว่าจะเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มของกึ่ง SUV ขนาดเล็กนะครับ ขนาดตัวรถก็ไม่ได้ดูใหญ่มากมายสักเท่าไหร่นะครับ ก็เรียกว่ามีความคล่องตัวสูง ด้านหลังของ CX-3 เนี่ยจะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยมาให้นะครับ การออกแบบของตัวท่อจะเป็นท่อคู่ ปลายท่อจะเป็นโครเมียมทำให้ตัวรถมีความสปอร์ตเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการลดความกังวลนะครับ เพราะว่าในส่วนที่เป็น Piano Black ทั้งหมดเลยภายนอกเนี่ยเราทำการ support ในการติดฟิล์มกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงฟิล์มกันรอยเบ้ามือจับด้วยก็คือจุดนี้นะครับ ก่อนส่งมอบเนี่ยหน่อยจะพยายามเรียกว่าพยายามล็อกรถไว้นะครับ หากมีลูกค้าท่านใดที่อยากจะชมสีก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ และก็ดูได้เฉพาะภายนอกเท่านั้นเราจะแนะนำไม่ให้ลูกค้าที่ดูรถเนี่ยรถใหม่เนี่ยนะครับไม่เข้าไปภายในตัวรถนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าความรอบคอบความละเอียดอ่อนนะครับสำหรับรถที่จะเตรียมส่งมอบในวันรุ่งขึ้น และหน่อยก็จะมีสติ๊กเกอร์หรือว่าปกติแล้วหน่อยจะพิมพ์หรือเขียนเอาก็ได้นะครับมาบอกว่ารถคันนี้ส่งมอบวันไหนยังไงนะครับคือบางทีจะมีการสลับเลิกรับรถนะครับมีการขยับรถคันนั้นเข้ามาคันนี้ออกไปก็จะรู้ว่าเป็นรถของท่านใดเซลล์ท่านไหน แล้วก็เป็นรถลูกค้าท่านใดนะครับในวันรับรถเนี่ยหน่อยจะมีกุญแจให้กับทางลูกค้าเนี่ย2ดอกด้วยกันนะครับ เป็นกุญแจจริงทั้ง2ดอกสามารถใช้สลับกันได้นะครับ เช่น2เดือนเว้นทีหนึ่งก็ได้ แล้วก็ด้านในของกุญแจเนี่ยจะมีกุญแจสำรองอยู่นะครับ ก็คือลักษณะกุญแจสำรองจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้ใช้ในกรณีที่ฐานกุญแจเนี่ยนะครับ หรือว่าฐานรีโมทเนี่ยหมดนะครับ อาจจะใช้ระยะเวลานานครับ2ปี 3 ปีเนี่ยเข้ารถไม่ได้เราก็ต้องใช้กุญแจสำรองเนี่ยนะครับ เปิดเข้าไป ถึงจะสามารถเข้ารถได้นะครับ ฉะนั้นวิธีการดูแลกุญแจนะครับ ก็หลีกเลี่ยงการหล่นพื้นบ่อยๆ หรือว่าตกน้ำนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงการวางใน สิ่งของหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีคลื่นแม่เหล็กนะครับ เช่นหลังตู้เย็นหลัง ไมโครเวฟอันนี้หลีกเลี่ยงนะครับ โอเค ด้านข้างกุญแจจะมีปุ่ม 2 ปุ่มก็คือปุ่มล็อกแล้วก็ปุ่มปลดล็อกนะครับ รถคันนี้จะมีระบบ walk away lock ก็คือพอเราดับรถนะครับประตูทุกบานปิดสนิท เดินห่างตัวรถประมาณ 80 เซนรถจะทำการล็อกให้นะครับ แต่นะครับในวันรับรถต้องทำการตั้งค่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตั้งค่าเนี่ยระบบนี้ก็จะไม่ทำงาน ตอนนี้รถทำการล็อกอยู่นะครับ ก่อนเข้าไปตัวรถเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หน่อยอยากแนะนำก็คือเรื่องของ ตัวยางนะครับ อย่าลืมว่าเวลาเราเดินทางหรือใช้งานเนี่ยควรจะทำการเช็คลมยางด้วยนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ลมยางที่เติมนะครับปกติแล้วในวันรับรถจะเป็นลมยางปกติหรือลมยางธรรมดาก่อนนะครับ หากเพื่อนๆที่ต้องการเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถ แล้วก็เป็นการรักษายางด้วยนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเช็คลมยางบ่อยๆก็สามารถเติมลมไนโตรเจนได้ แต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายในครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็ลองเติมในร้านที่ใกล้บ้านเรานะครับ เพราะว่าเติมครั้งแรกมีค่าใช้จ่ายประมาณล้อละ50 บาท แต่ครั้งถัดไปเราสามารถเข้าไป recheck หรือว่า refill โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ซึ่ง คันนี้เนี่ยนะครับเป็นรถที่ ล็อตใหม่นะครับ เดี๋ยวหน่อยจะพาไปดู ปีที่ใช้ในการผลิตยางนะครับ ซึ่ง เส้นนี้ก็ผลิต สัปดาห์ที่ 14 แล้วก็ปี 22 ก็คือถือว่าเป็นยางใหม่นะครับ ในการใช้งานหรือการเข้าไปในรถนะครับ สามารถทำได้ 2 อย่างก็คือกดไปที่ปุ่มปลดล็อกที่รีโมทก็ได้ เช่นนี้ หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือเดินเข้าไปที่ตัวรถใกล้ๆ แล้วก็ ใช้นะครับ นิ้วเราเนี่ยกดไปที่ปุ่ม keyless นะครับ ที่อยู่บน ด้ามจับคือปุ่มนี้ นะครับ ก็เป็นการ เปิดหรือหากกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการล็อกนะครับ และในกรณีที่ฐานรีโมทเราหมดแบบนี้นะครับ ก็คือ ไม่สามารถเข้ารถได้ หรือในกรณีที่มีโจรกรรมนะครับ มี ผู้ไม่หวังดีเนี่ยเอากุญแจเถื่อนหรือกุญแจที่ไม่ใช่กุญแจรถเนี่ยนะครับเปิดรถเข้าไปเนี่ยสัญญาณการขโมยก็จะทำงานนะครับ อันนี้หน่อยทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเตรียมก่อน <laughs> เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็สาธิตด้วยนะครับ อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่สมมติว่าโจรเปิดเข้าไปนะครับ สัญญาณการขโมยก็จะร้องดังเลย ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เราเข้าไปในรถเลย แล้วก็ใช้กุญแจสำรอง ใช้กุญแจเรานี่แหละทาบกับปุ่ม Push Start คือเอากุญแจเนี่ยไปทาบกับปุ่ม Start แบบนี้เลยนะครับ ให้ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็ทำการ Start รถขึ้นมา เข้ามาด้านในในห้องโดยสารนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกสปอร์ต เพราะว่าโทนในการตกแต่งใน CX-3 เนี่ยก็จะเป็นโทนดำซะส่วนใหญ่นะครับ ยกเว้นฝ้าเพดานนะครับ ฝ้าเพดานจะออกสีครีมหรือสีเบจนะครับ รุ่นนี้มีซันรูฟด้วย เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการใช้ซันรูฟอีกทีหนึ่งนะครับ การวางกุญแจสามารถวางได้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ วางได้หมดเลยโอเค เราจะเห็นว่าเบาะใน CX-3 เนี่ยจะเป็นปรับด้วยไฟฟ้า แล้วก็จะมีปุ่มในการบันทึกตำแหน่งได้2ตำแหน่งนะครับ ก็คือบริเวณนี้ ฉะนั้นในการบันทึกตำแหน่งนะครับ ก็ให้ทำการ on รถหรือว่าสตาร์ทรถขึ้นมาก็ได้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้หน่อยจะทำการ on ก่อนนะครับ ก็คือกดไปที่ push start 2 ครั้งโดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ อันนี้เรียกว่า on ระบบ ทำการปรับเบาะให้เป็นตัวเรานะครับ สมมติว่าตอนนี้หน่อยทำการปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเมมโดยการกดไปที่คำว่าเซตให้มีเสียงดัง แล้วก็กดตำแหน่งที่เราต้องการ1นะครับ สมมติแฟนใช้นะครับ หรือคุณพ่อใช้ เราต้องการเมมตำแหน่งที่2ทำเหมือนเดิมครับ กดเซตแล้วก็กดเลข2เพียงเท่านี้ก็เป็นการบันทึกตำแหน่งนะครับ เช่น กรณีที่เราขึ้นมานะครับ เรากดไปที่ตำแหน่งที่เราบันทึกเลยนะครับ สังเกตว่าตัวเบาะจะปรับตำแหน่ง ลองกดตำแหน่งที่2ดูนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ในทุกเช้านะครับ ถ้าเราจอดรถค้างคืนไว้ เราขึ้นรถมานะครับ เราทำการสตาร์ทในช่วง 10 วินาทีแรกนะครับ บวกลบนิดหน่อย เครื่องยนต์จะมีเสียงดังกว่าปกตินะครับ เราเรียกว่าช่วงของการวอร์มเครื่องยนต์จะสังเกตเห็นสัญลักษณ์สีฟ้านะครับ ที่เป็นตัว F หรือว่ารูปเรือใบนะครับ หากต้องการดูแลรักษาเครื่องยนต์ให้เขาเรียกว่ามีการใช้งานยาวนานเนี่ย เวลาสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยต้องรอให้สัญลักษณ์นี้นะครับ ดับไปก่อนนะครับ อันนี้ถ้าไม่รีบจนเกินไปเนี่ยช่วงนี้สังเกตว่าเสียงเครื่องจะดังมากนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเครื่องใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งดัง รอสักครู่นะครับ เริ่มเบาลงเบาลงแล้วครับในช่วงของการวอร์มเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยที่อยู่ก้นถังเนี่ยก็จะเรียกว่าหล่อลื่นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ลดการเสียดสี อันนี้ก็คือทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมีอายุการใช้งานยาวนานนะครับ เป็นเรื่องของการดูแล การเปิดซันรูฟนะครับ มองขึ้นไปด้านบนฝ้าเพดานนะครับ สมมติว่าหน่อยเปิดไฟไว้ จริงๆ ลักษณะการเปิดไฟเพดานจะมีอยู่คือ on เปิดตลอดนะครับ ตรงกลางคือไฟจะติดขณะที่เราเปิดประตูเท่านั้น ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วน อันนี้คือ off นะครับ การเปิดซันรูฟก็คือปุ่มเนี้ย ดันไปด้านหลังนะครับ และปล่อยได้เลย ม่านแล้วก็กระจกจะไปพร้อมกัน แต่เวลาเราต้องการปิดนะครับ ม่านกระจกจะมา แต่ม่านบังแดดจะไม่มานะครับ เราต้องใช้มือเราเนี่ยนะครับ ดึงมาเองนะครับ เพราะว่าต้องการให้เรามั่นใจว่ากระจกเนี่ย ปิดสนิทนะครับ เพราะว่าหน้าฝนถ้าเราเปิดไว้ หรือ ถ้าสมมติว่าม่านบังแดดมาก่อน เราคิดว่ากระจกปิดแล้ว แต่จริงๆกระจกไม่ได้ปิดเนี่ย ฝนตกลงมาก็คือเลี้ยงปลาได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ารถเราจอดในกลางแจ้งนะครับ แดดจะจัดขึ้นมาต้องการระบายอากาศระบายความร้อนนะครับ ให้กดไป ฝั่งท้ายของ ปุ่มซันรูฟนะครับ ดันขึ้นไปเลยตรงๆครับ เนี่ยจะเป็นการแง้มหรือ มีช่องเพื่อระบายอากาศหรือระบายความร้อนเพราะปกติแล้วเวลาเราเปิดกระจกเนี่ยความร้อนก็จะระบายขึ้นข้างบนนั่นเองนะครับ ต้องการปิดให้สนิท ดันไปเหมือนปิดซันรูฟอะฮะ โอเคนะฮะนี่คือวิธีการใช้งานซันรูฟนะฮะ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่แว่นตานะครับ เป็นเหมือนฝาปิดสปริงนะฮะกด ข้อต่อมานะครับก็มีข้อสงสัยเหมือนกัน บางครั้งเราจะเจอเสมอเวลาพี่ๆเอารถเข้ามาศูนย์แล้วพอจะออกตัวไป บอกคุณหน่อยเสมอ คุณหน่อยแอร์ไม่เย็นนะครับ หรือบางทีก็มีโทรเข้ามาเหมือนกันทำไมแอร์ไม่เย็นคุณหน่อยแอร์เสียหรือเปล่า จริงๆเราต้อง สังเกตก่อนนะครับ โดยเฉพาะ ระบบแอร์เนี่ยจะมีปุ่มอยู่3ปุ่มนะฮะสังเกตอันดับแรกเลยคือ ถ้าแอร์ไม่เย็น สังเกตที่ปุ่ม AC ว่าไฟติดไหม ถ้าแบบนี้แปลว่าเราไม่ได้เปิด AC นะครับ ก็จะมีแค่ ลมแต่ไม่มีความเย็นนะครับ ต้องกดนะฮะ อันนี้คือไฟ AC ติดนะครับ ส่วนอุณหภูมิถ้าเราต้องการปรับสามารถหมุนได้เลยฮะ มันจะมีตั้งแต่ 18 25 นะครับ ถ้ามาโซนสีแดงเขาเรียกว่าโซนร้อนแล้วนะครับ ก็จะเป็นฮีตเตอร์แล้ว เนี่ยถ้าเรากดปิดจะมีแค่ความแรงของพัดลมนะครับ ส่วนโหมดที่2ก็จะเป็นเรื่องของ ความแรงของพัดลมนะครับ แรงก็หมุนเองนะครับ หรือจะตั้งไว้ที่ออโต้ก็ได้เช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราได้กลิ่น เหม็นกลิ่นไหม้จากภายนอกเข้ามานะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ลองสังเกตดูว่าที่เป็นรูปรถแล้วก็มีลูกศรบนเนี่ยนะครับ ไฟสีส้มติดไหม ถ้าไฟไม่ติด แบบนี้ คือเราปล่อยให้อากาศภายนอกเข้ามา นั่นหมายความว่าถ้าขับ ผ่านตลาดนะฮะแหล่งชุมชนที่มีกลิ่นเนี่ย รถเราก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับกลิ่นควันเข้ามาจะต้องทำการกดให้ไฟสีส้ม แบบนี้นะครับ ก็คือใช้เฉพาะอากาศหมุนเวียนภายในรถเท่านั้นนะฮะอันนี้ที่เจอประจำสำหรับ CX-3 รุ่นนี้เนี่ยจะมีแท่นชาร์จไวเลสให้ด้วยนะครับ แต่ก็มีเงื่อนไขนะครับ 1 เราต้องเช็คว่าโทรศัพท์เราเนี่ยเป็นรุ่นที่สามารถที่จะชาร์จ ไวเลสได้ไหมนะครับ 2 ก็คือนะครับประตูทุกบานต้องปิดสนิทด้วยนะครับไม่งั้นก็จะ ไม่ทำงานเหมือนกันนะมีปัจจัยหลายอย่างจะต้องค่อนข้างต้องศึกษาพอสมควรนะครับ CX-3 รุ่นนี้นะฮะมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับทุกครั้งที่ต้องการดึงนะครับ หน่อยพยายามอธิบายเสมอว่าเบรกมือตัวนี้ ลองนึกจินตนาการไปถึงเบรกมือสมัยก่อนนะครับที่เป็นแบบตัวคันโยกดึงขึ้นดึงลงนะครับเหมือนกันนะครับแต่ว่า รุ่นใหม่ๆจะทำให้หน้าตาสวยแล้วก็ สะดวกมากขึ้นนะครับเวลาการใส่เบรกมือนะครับก็คือดึง ขึ้นมาเลยฮะ ไฟติดก็คือเบรกมือแล้วนะครับเราจะรู้ได้ไง จะมีสัญลักษณ์ตัว P นะครับ parking เนี่ยตัว park เนี่ยขึ้นที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ถ้าต้องการปลดเบรกมือไฟฟ้านะครับทำการเหยียบเบรกค้างนะครับ แล้วก็กดไปบริเวณด้านบนก็คือส่วนของโครเมียมนะครับแต่ว่าต้องเหยียบเบรกนะครับกดเข้าไป อันนี้คือปลดเบรกมือแล้วนะครับ แนะนำนะครับ ในช่วงหน้าฝนที่เราขับรถลุยน้ำมานะครับผ้าเบรกเนี่ยเขาเปียกใช่ไหมฮะจานเบรกเปียกเนี่ยเราแนะนำถ้าจะจอดรถค้างไว้หลายวันนะฮะต้องทำการปลดเบรกมือไฟฟ้าด้วยไม่งั้นถ้าจอดรถไว้สัก3วัน5วันเนี่ยเวลาจะออกตัวเนี่ยอาจจะทำให้เบรกติดได้นะครับ ถัดมาออโต้โฮใช้ในกรณีที่ขับรถในเมืองรถติดเยอะๆนะครับเราก็จะลดเรื่องของอาการเมื่อยขาด้วยเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกตลอดนะครับวิธีการนะครับ1ต้องใส่เข็มขัดนิรภัยนะคือเงื่อนไข2นะครับถ้าต้องการใช้ระบบออโต้โฮก็คือต้องกด ลงไปให้ไฟสีส้มติดนะครับ เดี๋ยวหน่อยจะใส่เข็มขัดก่อนนะ เข็มขัดนิรภัยครับพูดผิด เพราะถ้าไม่ใส่เนี่ยเขาจะไม่ทำงานให้เรานะฮะแล้วก็ประตูทุกบานต้องปิดสนิทด้วย ใส่แล้วนะครับ สมมุติว่าหน่อยจะใช้แล้วนะใช้ระบบนี้นะครับ กดลงไปเลยฮะ อันนี้คือระบบนี้ ยินยอมแล้ว ทีนี้ เวลาเราขับไปนะตามรถคันหน้านะครับสมมติว่าหน่อยขับไปนะ อย่างเงี้ยสมมติว่าข้างหน้ามีรถนะครับหน่อยขับไป แล้วก็เหยียบเบรกครับเหยียบเบรกให้เลือกเสร็จปุ๊บจะมีคำว่าโฮเนี่ยขึ้นที่หน้าจอเรือนไมล์ฝั่งซ้าย แบบนี้เรามั่นใจแล้วเราสามารถปล่อยเท้าจากเบรกได้เลยครับ ปล่อยเท้าจากเบรกเลยนะครับ ให้ค่อยปล่อย แต่รถไม่ไหลนะครับคือไม่ขยับแม้ว่าเกียร์ตอนนี้ยังอยู่ที่ตัว D อยู่นะครับปกติแล้วถ้าไม่มีระบบนี้คือพออยู่ในตัว D นะครับเท้าเราเนี่ย ไม่ได้เหยียบเบรกเนี่ยรถก็จะไหลหรือเขาเรียกว่าเคลื่อนตัวไปชนรถข้างหน้าแล้วอันนี้คือเงื่อนไขแล้วก็ การทำงานของเบรกโฮสำหรับในรุ่น Comfort นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างเยอะครบนะฮะไม่ว่าจะเป็น ระบบเตือนจุดอับขณะเปลี่ยนเลนนะครับแล้วก็ เตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับ พร้อมกับกล้อง360องศามาด้วย เวลาใส่เกียร์ถอย อันนี้คือลักษณะกล้อง 360 องศานะครับ แม้ว่าความคมชัดเนี่ยไม่ได้สู้รถ Gen 7 อย่าง CX-30 หรือ Mazda 3 ก็ตามนะฮะแต่ถือว่าช่วย เรื่องของความปลอดภัยได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้คือเสียงของเซ็นเซอร์ เพราะว่าด้านหลังหน่อยเนี่ยเป็นกำแพงใช่ไหมฮะ ตอนนี้เข้าระยะแล้ว ระยะระมัดระวังอะไรเขาจะเตือนนะครับ ถ้าเราต้องการขยายไม่ยากครับกดไปที่ ตรงนี้เลยฮะ เนี่ยเขาจะขยายภาพให้เราชัดเจนขึ้นนะครับ หน่อยลอง test ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนะครับ ใส่เกียร์ถอย เสียงนี้นะครับ จะดังก็ต่อเมื่อเราไม่ปิดเสียงเซ็นเซอร์นะครับ ซึ่งจะมีปุ่มปิดอยู่บางทีเพื่อนๆนะครับ ก็มีคำถามมาเหมือนกันว่าเซ็นเซอร์ถอยเสียหรือเปล่า ไม่ได้เสียนะครับ สังเกตตรงนี้ ใน CX-3 รุ่น Comfort เนี่ยจะมีปุ่มนะครับบริเวณด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ P แล้วก็ขีดแบบนี้เขาเรียกว่า ปุ่มปิดเปิดนะครับ เสียงของเซ็นเซอร์นะครับอย่าไปปิดนะครับ เปิดคือ ไฟสีส้มติด มีเสียง ถ้าเรากดออกแบบนี้ ถอยไม่มีเสียงเด็ดขาดครับ ชนแน่นอนนะครับ เปิดไว้เลยนะครับ เอาล่ะ ถ้าต้องการเติมน้ำมันนะครับ ปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ ด้านใต้ถัดจากแป้นคันเร่งขึ้นมานะครับ จะมี2ปุ่มที่เราเห็นอยู่ ฝาถังน้ำมันก็คือปุ่มนี้นะครับโทษทีครับปุ่มนี้โทษที ดึงเข้าหาตัวนะครับ ฝาน้ำมันอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะฮะน้ำมันที่เติมได้ก็ต้องเป็น 95 ขึ้นไป E10 ได้ E85 ได้นะครับ ถัดมาอันนี้จะเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะครับ เวลาต้องการเติม น้ำฉีดกระจก หรือว่าต้องการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ในกรณีที่เราเป็นเจ้าของรถนะครับ ที่เจอบ่อยๆเลยนะครับ บางท่านเนี่ยคือไม่รู้นะครับ คือจริงๆแล้วไม่ผิดครับ แค่ไม่รู้ว่าจะต้องเติมน้ำฉีดกระจกตรงไหน จะต้องเช็คน้ำมันเครื่องตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ พอเราเปิด ฝาห้องเครื่องขึ้นมานะครับใน CX-3 เนี่ยสิ่งแรกเลยที่หน่อยจะเน้นเสมอก็คือเราต้องเติมเองเป็นก็คือน้ำเปล่านะครับ ก็คือฝาสีฟ้า อยู่มุมซ้ายเลยครับ ติดกับตัว หลอดไฟเลยนะครับเปิดขึ้นมาเลยใช้เติมน้ำสะอาดนะครับ เอาไว้ฉีดหรือว่าล้างนะครับก้านปัดน้ำฝนนะครับ เติมให้เต็มอยู่เสมอโดยเฉพาะหน้าฝนเพราะว่าหน้าฝนต้องปัดบ่อยๆเขาเรียกว่าฉีดกระจกบ่อยๆนะครับ เติมน้ำสะอาดธรรมดานะครับ ไม่ต้องเติมพวกน้ำยาอะไรต่างๆลงไป เพราะว่า น้ำยากลุ่มนั้นอาจจะทำให้มีตะกอนได้ ให้เกิดการอุดตันได้นะครับ ถัดมาฝาสีดำนะฮะถังสีขาว ลึกๆเนี่ยจะเป็นน้ำยาคูลแลนต์หรือน้ำยาหล่อเย็นนะครับ แนะนำนะครับ เติมน้ำยาคูลแลนต์เท่านั้นนะครับ หลีกเลี่ยงอย่าไปเติมน้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดลงไปนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการเช็คนะครับเช็คสัปดาห์ละครั้งก็ได้หรือว่าก่อนเดินทางไกลก็ได้นะครับจริงๆแล้วถ้าเรามองสังเกตดีเนี่ยจะมีน้ำสีเขียวอยู่แล้วก็จะมีข้อความว่าเต็มแล้วก็โลนะครับถ้าระดับน้ำสีเขียวเนี่ยน้ำยาคูลแลนต์ต่ำกว่าโลเนี่ยก็ควรจะเติมเข้าไปได้นะครับอันนี้หากสังเกตแล้วไม่มีเลยคือแห้งสนิทเลยนะครับอาจจะมีรูรั่วได้ให้เรานำรถเนี่ยเข้าไปศูนย์บริการนะครับเพื่อทำการตรวจเช็คระดับของน้ำยาคูลแลนต์อีกทีหนึ่งก็ได้ ต่อมานะครับก็คือน้ำมันเบรกนะครับจะมีถังเล็กๆนะครับไม่ลึกมากฝาสีดำ นะครับ เปิดได้นะครับเนี่ย ลักษณะของสีน้ำมันเบรกเนี่ยจะเป็น สีเหลืองนะครับสีเหลืองพอเราใช้งานไปเนี่ยสีเขาจะเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเป็นสีดำ นะครับ ก็สังเกตดูว่ามีรูรั่วไหมมีรอยรั่วไหมนะครับยิ่งใช้งานไปสีของน้ำมันเบรกก็จะคล้ำขึ้นดำขึ้นเรื่อยๆนะฮะถึงรอบเดียวช่างเขาจะทำการแนะนำในการเปลี่ยนให้เองนะครับถ้าเช็คแล้วไม่มีเลยนะครับอาจจะมีรูรั่วได้ มีหนูมีอะไรมากัดก็รีบนำเข้าเช็คนะฮะเข้าศูนย์ให้ช่างทำการตรวจสอบให้ด้วย ฝาปิดหม้อน้ำอย่าเพิ่งเปิดนะครับเพราะว่ายิ่งถ้ารถขับมายังร้อนอยู่เนี่ยอาจจะมีแรงดันได้นะครับทำให้อันตรายได้ถ้าจะเปิดจริงๆก็คือปล่อยไว้สักประมาณสัก15นาทีก็ได้ให้เครื่องเย็นก่อนนะครับแล้วก็สามารถเปิดดูได้ ตอนนี้หน่อยทำการสตาร์ทรถเมื่อกี้นะครับยังไม่สามารถตรวจเช็คเรื่องของระดับน้ำมันเครื่องได้ต้องปล่อยเครื่องเย็นก่อนนะครับอันนี้คือฝาปิดเติมน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้คือก้านวัด ระดับของน้ำมันเครื่องว่าปกติไหมนะครับ หัวใจอีกอย่างหนึ่งของ รถยนต์เลยก็คือแบตเตอรี่รับประกัน 12 เดือนนะครับหรือ 20,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆทำการตรวจเช็คด้วยตัวเองด้วยนะครับโดยเฉพาะรถที่ใช้งานหนักๆหรือว่าขับไกลๆนะครับทำการตรวจเช็คด้วยตัวเองได้จะมีฝาปิดอยู่ 6 ฝาเขาเรียกว่า เป็นแบตเตอรี่แบบน้ำ6เซลล์หรือ 6 ฝานะครับสามารถทำการตรวจเช็คด้วยทำการเปิดฝาขึ้นมาเลยนะครับพอเปิดขึ้นมาด้านในของฝาจะมีน้ำกลั่นติดมาด้วย เนี่ยพอเปิดขึ้นมาจะมีน้ำติดมาด้วยเห็นไหมฮะ ยังเต็มอยู่เขาเรียกว่ายังมีน้ำอยู่นะครับ ทำการเช็คทุกฝาเลยนะ ถามว่าเช็คบ่อยแค่ไหนนะครับอาจจะสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะครับสำหรับรถที่ใช้งานหนักๆแต่ถ้ารถที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็อาจจะ เดือนละ2ครั้งก็ได้นะครับ การทำงานของการเปิดปิดไฟหน้ารถนะครับหน่อยแนะนำให้ทำการเซตไว้ที่ auto สะดวกที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราเซต auto แล้วเดี๋ยวไฟหน้าจะเปิดปิดเองนะครับ รู้ได้ไงว่า auto นะครับตอนนี้เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ลูกศรสามเหลี่ยมตรงคำว่า off อยู่นะฮะให้เราหมุน ให้ตรงกับคำว่า auto นะครับแบบนี้นะครับอันนี้คือไฟหรี่นะครับ อันนี้คือไฟหน้ารถเปิดแบบตั้งใจนะครับ ส่วนด้านในรุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกนะครับอันนี้คือ off ไฟตัดหมอกเปิดไฟตัดหมอก off การทำงานของก้านปัดน้ำฝนนะครับใน CX-3 จะมีทางด้านหน้าก็คือวงในนะครับ ส่วนด้านนอกใช้วงนอกนะครับ ออโต้เนี่ยจะมีเฉพาะวงในนะครับ ก็คือถ้าเราดันก้านหนึ่งขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก้านน้ำฝนมันจะกลับมาสถานะ off นะครับ ดันลง1จังหวะจะเป็นออโต้นะครับ แล้วเราสามารถหน่วงความเร็วของ ก้านปัดน้ำฝนได้จากวงในนะครับ วงกลางแล้วกันนะครับ ว่าต้องการให้ปัดเร็วปัดช้า หากผลักลงอีกหนึ่งจังหวะจะเป็นแบบปัดช้านะครับ แล้วก็ปัดลงสุดจะเป็นปัดเร็ว มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนการทำงานวงนอกเนี่ยตอนนี้อยู่ในสถานะ off ก็คือลูกศรสามเหลี่ยมตรงคำว่า off นะฮะถ้าหมุนไป INT เนี่ยด้านหลังจะปัดเพียงครั้งเดียวนะครับ อันนี้ปัดตลอดคือไม่หยุด ถ้าหมุนมา ที่เป็นรูปกระจกแล้วก็มีขีดๆแบบนี้คือ ถ้าเราหมุนนะครับ หมุนค้างนะครับ ต้องหมุนค้าง น้ำก็จะฉีดกระจกหรือว่าล้างกระจกนะครับ เมื่อไหร่ที่เราปล่อยนะครับ น้ำก็จะหยุดไหลนั่นเองนะครับ แนะนำให้ตั้งไว้ที่ off เป็นหลัก สรุปคือก้านปัดน้ำฝนทำงานออโต้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้น กล่องอะไรเอ่ย ว้าว สวยงามมากๆเลยครับ และตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่รอทางน้องแชมป์นะฮะจากชลบุรีนะครับ เพื่อมารับรถคันนี้นะครับ ก็ตอนเช้าหน่อยก็จะมีการเตรียมเรื่องของพวงมาลัยเรื่องของช่อดอกไม้แสดงความยินดี แล้วก็ กิฟต์เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างวันนี้ก็เตรียมกิฟต์ให้นะครับ ไปดูกันว่าคืออะไร หวังว่าทางน้องแชมป์นะฮะก็จะถูกใจนะครับหน่อยเมื่อวานไปหาเลือกซื้อ หมอนรองคอนะครับ2ใบนะครับ เพื่อมาใช้เวลาเดินทางก็ รองคอก็จะทำให้ลดการเมื่อยล้าด้วยเวลาเดินทางไกลๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น gift thank you นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ หวังว่าน้องแชมป์จะถูกใจนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับหน่อยเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่หน่อยต้องขอบคุณทางน้องเมย์แล้วก็ทางน้องแชมป์ที่ให้เครดิตพี่หน่อยแล้วก็ไว้วางใจให้พี่หน่อยได้มีโอกาสดูแลในการออกรถยนต์ในครั้งนี้นะครับหากเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการข้อมูลด้านอื่น สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้หน่อยต้องขอตัวจากไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ